พี่เลี้ยงทั้งหมดเพื่อได้ลงพื้นที่อย่างจริงจังแล้วก็ ไป ชี้แจงไปทำความเข้าใจแล้วก็กับมอบ เมนูความช่วยเหลือครัวเรือนต่างๆเนี่ยให้ให้ตรงกับสภาพปัญหาในพื้นที่อย่างอย่างจริงจัง
ในส่วนของการขับเคลื่อนขจัดปัญหาความยากจนนะครับของอุบลเราเนี่ยโดยท่านพงษ์ทัศน์ ภิรมย์รัตน์ท่านผู้ว่าการจังหวัด ท่านได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ เป็นอย่างมากนะครับ
ทางเทศบาลก็ได้ลงไปลงพื้นที่ในเรื่องของกลุ่มอสม รพสต ในเรื่องของชมพื้นที่ แล้วทางเทศบาลก็ได้ไปมอบ ถุงยังชีพให้แล้วก็ที่นอนหมอนมุ้งให้นะคะสำหรับครอบครัวเรือนนี้นะคะ
จังหวัดอุบลราชธานีได้มีแนวทางในการแก้ไขปัญหาความยากจน รวมทั้งพัฒนาครัวเรือนเป้าหมายทั้ง ห้า มิติ โดยใช้หลัก สี่ ทอในการวิเคราะห์ทรัพยากรและทัศนคติ บุคคลและครัวเรือน ไปจนถึงทักษะในด้านความรู้ และวิชาชีพ เพื่อหาทางออกในการแก้ไขปัญหา และพัฒนากลุ่มครัวเรือนเป้าหมายนำไปสู่เมนูแก้จน ที่พร้อมพุ่งเป้าแก้ไขปัญหาแก่ครัวเรือนเป้าหมายได้อย่างตรงจุด
ครับสำหรับเรื่องการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนโดยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเนี่ยนะครับจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ย ได้มีการบูรณาการส่วนงานต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เป็นทีมเดียวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุดปฏิบัติการและก็ทีมพี่เลี้ยงที่อยู่ในระดับพื้นที่จะเป็นกลไกสำคัญซึ่งเขาต้องรับทราบและเขาต้องเข้าใจก่อนว่าปัญหาในแต่ละลักษณะของทั้งห้ามิติเนี่ยแต่ละมิติจะมีแนวทางในการแก้ไขหรือไปช่วยเหลือเขาอย่างไรได้บ้างการทำงานในระดับจังหวัดเองเราได้ตั้งเป็นคณะทำงานอยู่ห้าชุดด้วยกันนะครับโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสี่ท่านแล้วก็ท่านปลัดจังหวัดอีกหนึ่งทีมจะเป็นทีมที่จะลงไปเพื่อที่จะเป็นหน่วยนิเทศนะครับไปตรวจแนะนำให้คำปรึกษา กับทีมที่ทำงานอยู่ในขณะนี้นะครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เราจะให้ทางจังหวัดไปเพื่อให้เกิดการบูรณาการกันอย่างใกล้ชิดรวมถึงเราจะมีทีม Change for Good ซึ่งได้มีการรวมเอาบุคลากรของหน่วยงานในภูมิภาคซึ่งส่งเจ้าหน้าที่มาหน่วยงานละหนึ่งคนเพื่อไปติดตามเพื่อไปเก็บข้อมูลเพื่อไปดูปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาแจ้งกับทางจังหวัดระดับนโยบายเพื่อที่จะหาทางช่วยเหลือแก้ไขต่อไป ครัวเรือนเป้าหมายนะครับตาม ที พี Map เรามีทั้งสิ้นเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย ครัวเรือนด้วยกัน รวมถึง ที พี Map ที่เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดเนี่ยก็มีจำนวนประมาณ เก้าพันห้าร้อย ดังนั้นเนี่ยในขณะนี้เนี่ยจังหวัดก็อยู่ระหว่างการที่จะให้ทางทีมพื้นที่เนี่ยลงไปเพื่อที่จะสอบทานตัวนี้ด้วย เพื่อที่ให้การแก้ไขปัญหานี้ครอบคลุมเป้าหมายที่ ที พี Map ทั้งปี หกสอง แล้วก็ปี หกห้า ได้ชี้เป้ามานะครับ ส่วนการทำแผนครัวเรือนนั้นเนี่ยขณะนี้จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยได้มีการบูรณาการเพื่อให้ส่วนราชการต่างๆ ส่งเมนูความช่วยเหลือในภารกิจของเขาเอง ซึ่งมีอยู่ทั้งสิ้นเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เมนูด้วยกัน ใน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เมนูนี้หน่วยงาน สามสิบ กว่าหน่วยงานนะครับที่เขาส่งภารกิจของเขาที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยในการแก้ปัญหา ในการทำให้บุคคลนั้นครัวเรือนนั้นเนี่ยพ้นจากความยากจน ในการเลือกเมนูเราจะให้ทีมพี่เลี้ยงมีความเข้าใจในเมนูเหล่านั้นก่อนยกตัวอย่างนะครับ เช่นเรื่องของมิติเรื่องรายได้เนี่ยเรามีทั้งสิ้นเนี่ยเจ็ดสิบเก้า เมนูด้วยกันในการแก้ปัญหาเรื่องรายได้ เรื่องรายได้เนี่ยก็มีตั้งแต่เรื่องของการใช้การเกษตรเข้ามาแก้ไขนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ คราวนี้เขาจะเหมาะกับอะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทางทีมพี่เลี้ยงเนี่ยเขาจะประเมินแล้วก็ดูศักยภาพของครัวเรือนนั้นๆด้วยนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับที่เป็นการบูรณาการเมนูทั้งหมดที่เรามีแล้วก็ลงไปช่วยเหลือให้ตรงจุดจริงๆครับ ภายในวันที่ สามสิบ กันยายนเนี่ยผมคิดว่าเป็นเป้าหมายที่เราทุกจังหวัดตั้งเป้าว่าเราจะต้องทำให้ได้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของการดำเนินการให้ไปถึงเป้าหมายที่จะแก้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คงต้องดูเรื่องปัญหาอุปสรรคในระหว่างทางอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าตามเป้าหมายที่จังหวัดวางไว้เนี่ยครัวเรือนทั้งหมดที่อยู่ในเป้าหมาย ที พี Map อย่างที่หนึ่งเลยเนี่ยเขาจะต้องได้รับการจัดทำเป็นแผนครัวเรือน อย่างที่สองเนี่ยเขาจะต้องได้รับการเลือกเมนูในการแก้ปัญหาของเขาให้ได้อย่างที่สามเนี่ยเขาต้องมีเจ้าภาพที่เป็นหน่วยงานราชการหรือภาคเอกชนที่จะมารับแก้ในเรื่องนั้นๆอย่างชัดเจน อย่างที่สี่เนี่ยการมีแผนที่จะช่วยเหลือครอบครัวนั้นๆเนี่ยมีการกำหนดวิธีการแล้วก็การช่วยเหลือลงเป็นรูปธรรมเนี่ยอย่างน้อยให้มีการเริ่มแล้วจะต่อเนื่องไป ส่วนการวัดว่าเขาพ้นความยากจนในเรื่องนั้นๆหรือไม่เนี่ย บางตัวชี้วัดเนี่ยอาจต้องใช้เวลา นี่คือสิ่งเหล่านี้ก็คือขอให้เข้ากระบวนการการแก้ปัญหามีเจ้าภาพชัดเจน มีวิธีการชัดเจน แนวทางชัดเจนเนี่ย แล้วส่วนการดำเนินการจะสามารถแก้ต่อเนื่องไปอาจจะเลย สามสิบ กันยาไป ผมคิดว่าเรื่องนั้นคงไม่เป็นปัญหานะครับ เพราะว่าถือว่าครอบครัวนี้ครัวเรือนนี้เนี่ยได้รับการแก้ไขแล้วนะครับ นั่นคือสิ่งที่เป้าหมายที่อุบลราชธานีเราวางแผนไว้ครับ